สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีเพื่อนนะครับผมช่างโต้งนะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นงานซ่อมเนาะลำโพง มาร์แชล นะครับตัวนี้ Emberton นะครับ อันนี้อาการนี้ลูกค้าเขียนมาเลยนะครับอันนี้ผมไม่ได้เขียนเองนะ อันนี้ไม่ได้เจตนาโจมตีใครนะครับนะฮะอันนี้เขาเขียนมาอย่างนี้เลยนะครับ เปิดแล้วดับครับนะครับ ไม่ดังมากนะครับไม่ถึง10วิตัดไปเองนะครับ บางรอบมีเสียงเหมือนช็อตนะครับ เปิดดังไม่ได้เลยนะครับดับทันทีนะครับเอา แล้ว เอาเข้าศูนย์แล้วครับตอนไปไม่เป็นอะไรเลยพอเขากลับมาก็เป็นเหมือนเดิมนะครับโอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวผมดูให้นะ นี่เขาเขียนมาอันนี้ลูกค้าเขียนมาเลยนะผมไม่ได้เขียนไม่ได้เมคนะครับ ผมดูให้ นะ บอกลาก่อนเธอตรงนี้นี่น่าจะเป็นบิล ของใบเสร็จเวลาเราเข้าไปซ่อมเนาะนะครับ พี่ ก็เก่า โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็ตาม step เนาะเดี๋ยวลอง connect ก่อนนะครับ ฉันก็เป็น Emberton นะครับ จับคู่ไม่สำเร็จเอาใหม่ ยังไง ยังไงครับท่าน เอาลองปิดเครื่องดูเนาะนะครับลอง iPad มั่ง แปลกๆ ตอนนี้ไม่เห็นไปแล้ว ใหม่นะฮะเดี๋ยวผมลองปิดเปิดใหม่เนาะ เชื่อมบลูทูธไม่ได้นะครับณตอนนี้นะ แต่มันก็ไม่น่าจะเกี่ยวนะเพราะว่ามันค้นหาเจออยู่นะครับ เพราะปกติแล้วลำโพง มาร์แชล จะค้นบลูทูธยากหน่อย จะเชื่อมต่อยากหน่อย ทำไมอ่ะ กับที่ผมมีหมดแล้วนะ กับโทรศัพท์ที่ผมมีหมดแล้วนะครับเดี๋ยวรออีกรอบหนึ่งนะฮะ แปลกๆนี่ผมว่าจะลอง test ลองเปิดแล้วก็ลอง test ดูสักหน่อยนะครับว่ามันเชื่อมไม่ได้ หรือยังไงนะครับ อ๋อ ยังไม่ได้กดนี้ เอานี้ได้อะ เอายังไง เดี๋ยวลองเร่งเสียงดูเนาะ โอเค รู้เรื่องนะครับ ชัดเจนนะครับ นี่นะฮะ อาการนี้นะ อันนี้คือผมไม่ได้เมคนะ คือลูกค้าบอกว่าไปศูนย์มาแล้วนะครับ อาจจะยังไม่ได้ซ่อมหรือว่าแค่ตรวจเช็คหรือยังไงนี้ผมไม่ทราบนะ ผมไม่รู้กระบวนการเนาะ แต่ว่า ลูกค้าเขียนมานะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองดูกันนะครับเนาะ เดี๋ยวจัดให้ดูนะ ว่า มันต้องทำยังไงนะ <laughs> โอเคนะครับผมนะ เดี๋ยวผมลองให้ดูเนาะ ตัวนี้ก็คืออาการ เดี๋ยวผมลองไม่ได้ชาร์จ อาการนี้ก็คือ เปิดติดนะครับ Connect Bluetooth ได้และได้เนาะ แต่ผมเมื่อกี้ Connect Bluetooth ช้ามากนะครับ แล้วก็ Connect Bluetooth ยากมากนะฮะ แต่ว่าพอเปิดปุ๊บก็จะมีเสียงตืดแล้วก็ตัดดับเลยนะครับ นี่นะครับ ชาร์จไม่เข้านะครับ นี่นะครับ ช่องที่ผมใช้ก็คือช่อง2นี่นะครับ กระแสชาร์จแบบต่ำมากนะครับ แต่วิ่งโชว์นะครับ ตัวนี้มีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟนะครับ เบื้องต้นนะ ผมเดาเอานะครับ ผมวิเคราะห์ไว้เบื้องต้นก่อน step แรกที่ผมต้องลองซ่อมนะครับ ก็คือผมประเมินว่าน่าจะมีปัญหาที่ระบบไฟนะ เดี๋ยวเราโฟกัสไปที่ระบบไฟก่อนนะครับ จะไม่ไหว โอเค นี่นะครับ นี่มันเป็นยางนะครับ ตัวนี้ยาง คือถ้าเราแกะเราก็ต้องใส่กลับให้ดีนะครับ ตัวนี้เป็นตัวมีผลกับเสียงเลยนะครับ ตัวนี้มีผลกับเสียงโดยตรงของลำโพง มาร์แชลเลยนะครับ ถ้ายางนี้แบบเปื่อยหรือยางขาดอะไรเงี้ย คือ เสียงจะแตกทันทีนะครับ จะต้องใส่กลับให้ดีๆนะครับ โอเค 1 2 ชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราแกะเมนบอร์ดกัน เดี๋ยวเราเอามาลองเช็คดูนะครับ ตายแล้วตายอีก โอเคครับเรียบร้อย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราตรวจเช็คเนาะเบื้องต้นผมสันนิษฐานนะครับเพราะว่าการนี้ผมเจอบ่อยอาจจะเป็นที่ระบบไฟนะครับมีปัญหาเรื่องระบบไฟเนาะยังไงเดี๋ยวผมไปลองซ่อมดูแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปให้นะมาโชว์นะครับว่าเสร็จแล้วนะครับโอเคครับ โอเคนะครับผมนะฮะเรียบร้อยนะครับยังไม่เรียบร้อยสิ step แรกนะครับลองดูนะฮะ step แรกนะครับหลังจากที่เราซ่อมแซมแก้ไขเนาะ step ที่1นะครับลองดูก่อนนะครับว่าจะได้ไหมนะครับ ผมก็หลังๆผมก็ไม่ค่อยมั่นใจแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้อาการแบบอาการเหมือนแบบอาการเหมือนกันนะครับแต่ว่า จุดเสียแบบมีการเปลี่ยนแปลงไปแล้วนะฮะ <laughs> ลองดูนะครับก็มีแบบฟ้ามีแบบเสียหน้าแตกหลายรอบเหมือนกันนะครับแบบว่าได้กะว่าได้ชัวร์อะไรเงี้ยแต่ไม่ได้นะครับโอเคนะครับ เบื้องต้นนะฮะเราลอง นั่นไงเปิดไม่ติด <laughs> เดี๋ยวนะเปิดไม่ติด เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวลองชาร์จก่อนอาจจะแบตไม่มีไฟเนาะ โอเคครับ นี่ได้อยู่นะ นี่นะครับ กระแสชาร์จนะครับเบื้องต้นนะครับกระแสชาร์จ 1.5 แอมป์นะครับโอ้โหกระแสชาร์จดีทีเดียวนะครับ นี่นะฮะชาร์จวิ่งนะครับ เดี๋ยวลองเปิดดูเนาะ โอเคแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันไม่ควรเปิดเนาะเวลาเราไม่ได้ประกอบแน่นอะไรเงี้ยไม่ควรเปิดดังอะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าผมจะลองนิดนึงแล้วกันเนาะเพราะว่าเมื่อกี้เราไม่ได้ลองเยอะเลยเนาะเมื่อกี้เราลองแค่ นิดเดียวนะครับเนาะเมื่อกี้ นี่เราลองแค่เปิดเร่งแค่นิดเดียวเนาะมันอันนี้ผมจะเร่งแบบไม่สุดแล้วกันนะครับจะเร่งสัก 60% 50% แล้วกันนี่ตอนนี้เชื่อมต่ออยู่นะครับ ลองเพลงก่อนเมื่อกี้ผมเร่งไปนิดเดียวไม่ถึง 50% ด้วยซ้ำนะเขาก็ตัดดับไปแล้ว ใช้แอปฟรีนะครับ ใช้แอปฟังเพลงฟรีนะครับ ก็เลยก็จะมีแบบโฆษณาเยอะหน่อยนะครับ <laughs> เดี๋ยวเราดูเนี่ย
อยู่ตรงนั้น
นี่นะผมลองเร่งดูเนาะ
ข้างฉัน ฉันไม่เคยแม้แต่ จะได้พบเธอทำกลางคนที่เหนื่อยอีกเป็นล้านโดยไม่ต้องตามหา ใคร เมื่อเธอครอบครองฉัน
ผมว่าได้แล้วนะ ยังไม่เปิดสุดนะ เปิดเกือบสุดแล้วกัน ผมว่าได้แล้วนะ เดี๋ยวเราประกอบดูดีกว่า
สวัสดีด้วยแล้วกันนะฮะ
เพราะว่านักร้องไม่ยอมร้องเพลงสักที <laughs>
นานมาแล้วที่เธอจาก
ไม่เนาะไม่มีอาการเนาะ ไม่ดับละ
ด้วยความ
เดี๋ยวไม่เปิดหนัก เดี๋ยวลำโพงแตกนะครับ โอเคนะครับ ผมว่าได้แล้วแหละ เดี๋ยวผมปิดก่อน แล้วก็เดี๋ยวประกอบดีๆ แล้วก็เดี๋ยวเทสกันอีกทีหนึ่ง ผมว่าได้นะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนแรกมันแบบเปิดแค่แบบเร่ง แค่เร่งนิดเดียวเลยครับ แค่พยายามเร่งเสียงปุ๊บก็ตึ๊ดเลยนะครับ เดี๋ยวขอไขน็อตก่อน โอเคนะครับผมนะ เดี๋ยวเราใส่น็อตก่อนนะครับ นี่ไง นี่เนี่ยนะครับ เรียบร้อย อันนี้มันลองไปแล้วไง ประกอบชัวร์เลยนะครับ แล้วก็เปิดแบบ สุดนะครับ สัก แป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าได้คือได้แหละ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวมันจะดับให้เห็นเลยนะครับ โอเคนะครับ ผมนะฮะเรียบร้อย เดี๋ยวชาร์จแบตก่อน ปกตินะครับ จริงๆลำโพงก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คือมีแค่ step การเปิดฟัง นะครับ แล้วก็ step การชาร์จแค่นั้นเองนะครับ นี่ไง ถ้าชาร์จแล้วกินกระแสได้ประมาณ 1.5 แอมป์นะครับ มันจะมีประมาณ แล้วแต่บางตัวนะครับ แล้วแต่ขนาดของแบต แล้วแต่เขาเรียกอะไรนะ อายุของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าแบตแบบอายุเยอะๆอะไรเงี้ย มันจะชาร์จเข้า บางทีมันจะเข้าช้านะครับ ก็ประมาณ 1.2 แอมป์ 1.3 1.4 1.5 อะไรประมาณนี้นะครับ ถ้าแบบสำหรับรุ่นนี้นะ สำหรับ Marshall Emberton นะครับ ประมาณ 1.5 1.3 1.4 1.5 เนาะโอเคนี่นะฮะใช้เข้าปกตินะ วิ่งปกตินะครับ ต่อไปก็ลอง sample ลอง test เพลงนะครับ
ได้เข้าใจ จบลงง่ายๆไม่มี
สุดเลย
อะไรจะรั้งเธอ และยังคิดถึงแต่เธอเสมอ ใจมันรอแค่เธอ
โอเคนะครับผมคิดว่า work ก็แหละ ก็เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ เปิดฟังนะครับ เปิดฟังเปิด test เพราะปกติผมแบบนั้นอยู่แล้ว ผมก็จะเปิด test ไว้ประมาณวันหนึ่งนะครับ ก็คือเดี๋ยวชาร์จให้เต็มก่อนเนี่ยรอบเนี้ย เดี๋ยวผมจะเปิดคาไว้งี้เลยนะครับแล้วก็ปล่อยชาร์จไว้จนแบบเต็ม พอเต็มปุ๊บเราก็ถอดสายชาร์จออกแล้วก็เปิดต่อไปอีกยาวๆนะครับ ให้แบตหมดให้ดับเลยนะครับ แล้วเราก็ ลองชาร์จใหม่อีกรอบหนึ่งถ้าชาร์จเข้าปกติแล้วลองเปิดโอเคก็เปิดอีกรอบนึงไม่มีปัญหาอะไรก็จบเลย ปิดเคสจะส่งงานได้นะครับนะฮะ